ถนนนิมิตรใหม่นะคะ เป็นถนนที่ตอนนี้นะคะ ใครๆก็รู้ว่ามีรถไฟฟ้านะคะ มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ถนนตัดผ่านมีทางด่วนเจริญมากๆเลยนะคะ เป็นเหมือนกรุงเทพน้อยๆเลยนะคะ ฝั่งนิมิตรใหม่นะคะ ความเจริญมาหนาแน่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่น่ารักนะคะ ตลาดมีนบุรีที่มีแต่ของกินอร่อยๆราคาไม่แพงนะคะ ถนนนิมิตรใหม่จึงเป็นถนนที่น่าสนใจอีกถนนหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่ามีถนนนะคะ ข้างละ3เลนนะคะ เป็น6เลนเลยนะคะ การคมนาคมนะคะ ไม่ว่าจะไปทางสุวินทวงศ์ฉะเชิงเทรานะคะ หรือว่าคลองสามวาค่ะ ไปง่ายมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่ดินค่ะ ติดริมถนนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ 22 ไร่ค่ะ มันพิเศษตรงที่ว่า ถมแล้วค่ะ ไม่ต้องมาถมอีกเลยนะคะ เพราะว่าที่ดินนะคะ ไม่ใช่ที่นานะคะ เป็นที่ดินที่พร้อมที่จะให้มาพัฒนาต่อไปเลยนะคะสำหรับใครที่ตามหาที่ดินนะคะ ถนนนิมิตรใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะแนะนำเลยค่ะ 22 ไร่นะคะ สวยๆ หน้ากว้าง 58 เมตรนะคะ ลึกถึง 800 เมตรนะคะ ใครที่ตามหาที่ดินราคาไม่แพงบนถนนนิมิตรใหม่นี้นะคะ ถนนข้างละ3เลนนะคะ ทักถามได้เลยค่ะ